สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube และ Facebook ทุกท่านครับ รวมถึง เอฟ ซี J underground ทุกคนด้วยนะครับ ห่างหายกันไปนานครับ ช่วงนี้ภารกิจก็ค่อนข้างจะเยอะอยู่ วันนี้มีโอกาสมานำเสนอทางเลือกใหม่ๆครับ สำหรับลูกค้า เกี่ยวกับมอเตอร์และรอก เครนไฟฟ้าในอุตสาหกรรมนะครับ นี่ครับ ตัวนี้ วันนี้มานำเสนอครับ ชุดกล่องควบคุมเบรกนะครับ อืม สำหรับมอเตอร์สอง speed ครับ ตัวนี้เป็น speed เดียวครับ หน้าตาคล้ายกันแต่ไม่เหมือนกันนะครับ วงจรข้างในไม่เหมือนกัน เดี๋ยวนะครับ อ่า ชุดนี้ มอเตอร์สอง speed ของเดิมเขาใช้เป็นตัวนี้นะครับ นี่ เป็นของยี่ห้อนี้นะครับ รุ่นนี้ ของช่างแจ็คใช้เป็นตัวนี้แทนได้ครับสำหรับมอเตอร์สอง speed ของเดิมเขาจะเป็นอ่านี่นะครับ ของเดิมเขาสายไฟห้าเส้นครับ ไฟเข้าห้าเส้น ออกสองเส้นตรงนี้ครับ แต่ไม่ได้พอดีผมถอดออกมานะครับ สอง สองเส้นตรงนี้จะไปที่คอยเบรกตรงนี้ครับ เนี่ย ส่วนของช่างแจ็คนะครับ เป็นรุ่น ของช่างแจ็คทำมาใหม่ครับ ไฟเข้าสามเส้นครับผม ออกสองเส้นไปคอยเบรกนี้ครับ ส่วนถ้าเป็น speed เดียวครับ ตัวนี้จะเป็น speed เดียว speed เดียวจะเป็นไฟเข้าสองเส้นนะครับ ตรงกลางเป็นหน้า contact ก็จะมีบวกลบไปคอยเบรกเหมือนกันครับ speed เดียวใช้ไฟสองเส้นครับ นี่ ไฟ นี่ครับสามแอมป์นะครับ Rectify เบรกตัวนี้ก็สามแอมป์เหมือนกัน ใช้งานได้ดีครับ เดี๋ยวจะทดลองให้ดูครับผม อันนี้ประกอบติดตั้งเรียบร้อยครับ ทดสอบครับผม นี่ครับ อ่า เบรกทำงานปกติครับผม เบรกทำงานปกติมอเตอร์หมุนนะครับ อ่า อ่า อีกครั้งหนึ่งครับผม อ่า นิ่มครับผม เบรกก็ ไม่แกว่งไม่สะดุดนะครับ อ่า ท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อสอบถามมาได้ครับ ช่างแจ็คก็พอมีอะไรสำรองนะครับ พวกอ่า อย่างเช่นพวกอ่า จานเบรกครับผม เนี่ย ทำขึ้นใหม่ครับผม ทำจานเบรกใหม่อัดผ้าเบรกใหม่ครับ หรือท่านใดบอกว่าผ้าเบรกหมด ผ้าเบรกหมดส่งมาอัดใหม่ได้ครับ ช่างแจ็ครับอัดผ้าเบรกให้ใหม่ได้ อันนี้คือจานนะครับ ลูกค้าใช้งานไปแล้วอัดใหม่ได้ครับนะอัดผ้าเบรกใหม่ครับ มีหลายอย่างครับ หลายรูปแบบ เกี่ยวกับมอเตอร์รอกและเครนไฟฟ้าในอุตสาหกรรมนะครับ ตัวนี้ลูกค้าให้แก้ไขเปลี่ยนเพลาให้ด้วยครับนะ จัด ชุด หน้ากากเกียร์ใหม่นะครับ ชุด torque bracket ใหม่ ตัวนี้จะ ประกอบส่งลูกค้าและตัวนี้จะเก็บรายละเอียดเหลือพ่นสีครับ อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งพ่นสีแล้วครับกำลังพ่นสี เดี๋ยวจะอันนี้เบิกห้างมาให้นะครับ เบิกของใหม่มาเลย มีแถมน็อตมาให้นะครับ จะเป็นชุดหน้ากากเกียร์นะครับนะครับ นี่ เป็นชุดน็อตมาให้นะครับ ชุดมีน้ำยากันคายมาให้เรียบร้อยอ พอดีมือเดียวอาจจะไม่ ไม่สะดวกนิดนึงครับนะ เบิกห้างมาให้ใหม่เรียบร้อยครับ ท่านใดสนใจก็ ติดติดต่อสอบถามช่างแจ็คมาได้ครับ ยินดีรับใช้บริการทุกท่าน ตอนนี้ก็ นี่ครับตัวนี้ ทำสีให้ใหม่ด้วยครับ พร้อมใช้ครับตัวนี้เดี๋ยวจะส่งลูกค้าแล้ว ประกอบเรียบร้อยนี่ ทำสีให้เหมือนใหม่ครับผม ไม่ต้องห่วงครับเก็บงานให้ละเอียด ท่านใดสนใจติดต่อเบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ เก้า เจ็ด หก แปด สี่ แปด เก้า นะครับ ช่างแจ็คยินดีรับใช้บริการทุกท่าน ขอบคุณครับ สวัสดีครับ